จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ The Organice Podcast วันนี้เป็นตอนที่ 115 นะคะ กับหัวข้อที่ชื่อว่าเคล็ดลับการสื่อสารผ่านตัวอักษรค่ะ episode นี้นะคะสนับสนุนโดย Cigna ประกันภัย ร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ ทำไมวันนี้ถึงหยิบเรื่องการสื่อสารผ่านตัวอักษรมาพูดถึงนะคะ ก็อ้างอิงเหมือนเดิม คุณก็อาจจะเบื่อแล้วเนาะ เราก็คงต้องพูดเรื่องโควิดกันอีกพักใหญ่ๆ การสื่อสาร ช่วงนี้นะคะ นอกจากเรื่องของวิดีโอคอลหรือว่า voice call เนี่ย อีกเรื่องหนึ่งที่คุณอาจจะละเลยกันไป เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเบสิกไปแล้ว ก็คือการสื่อสารผ่านตัวอักษรนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เจ้าการสื่อสารผ่านตัวอักษรนะคะ ถือว่าเป็นการสื่อสารที่สามารถอ้างอิงในภายหลังเนี่ยทำได้ง่ายที่สุด ถ้าเทียบดูแล้วนะคะ อย่างอื่นที่เป็นเรื่องของการบันทึกเสียง เรื่องของการบันทึกวิดีโอนะคะ การบันทึกวิดีโอ เฮ้ย มันง่าย มัน record ผ่านโปรแกรมที่ใช้ประชุม virtual ไงคุณโจ้ เดี๋ยวก็ต้องยอมรับนะ ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังบันทึกไม่เจอ หาไม่เจอว่าใช้ฟีเจอร์ไหนในการบันทึกวิดีโอนะคะ หรือ การบันทึกเสียงนะคะ หลายๆคนก็ยังไม่ถนัดว่าการบันทึกเสียงระหว่างที่อยู่ทางไกลกันเนี่ย มันบันทึกกันยังไง บางคนบอกว่า เอ้ย บันทึกได้ ถ้าเจอหน้าปุ๊บเปิดโปรแกรมบันทึกเลยปึ้ง อย่างเงี้ยทำได้นะคะ ทีนี้ไอ้เจ้าการ สื่อสารผ่านตัวอักษรเนี่ยนะคะ เห็นข้อดีตามนี้แล้ว แต่จริงๆก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะ ข้อเสียก็คือเรื่องของ อารมณ์ใช่ไหม เรื่องของความถูกต้องนะคะ ความถูกต้องอาจจะเป็นเบสิกเรื่องของการสะกดคำเลย แต่ว่าเรื่องของระดับอารมณ์เนี่ยสำคัญนะคะ ว่าเราจะสื่อสารยังไงนะ ไม่ใช่แค่ฝั่งขาไปอย่างเดียวนะ เราจะสื่อสารยังไง ขารับเนี่ย การที่เราจะแปล ความหมายของข้อความเหล่านั้นนะคะ โดยที่ตัดเรื่องของอารมณ์ออกไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยากเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะ ทำได้นะคะ แต่ก็ต้องดูเหมือนกันว่าจะทำได้อย่างไรนะคะ พูดถึงเรื่องการแปลความหมายนะคะ เจ้าสนใจหัวข้อหนึ่งที่หยิบมาจากหนังสือที่ชื่อว่า Surrounded by Idiots นะคะ วิธีเอาตัวรอดในวงล้อมคนงี่เง่านะคะ หนังสือเล่มนี้พูดถึง type นะคะ ก็คือลักษณะของคน4ประเภทนะคะ ก็คือประเภทสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน คุ้นไหมคะ ก็คือการ แบ่งคนตาม type ของการทดสอบที่ชื่อว่า DISA นะคะ DISA personality type นั่นเองนะคะ 4ประเภทที่ว่านี้นะคะก็จะมี สี D นะคะสี D dominant ก็คือสีแดงนะคะคนที่ชอบมีบทบาทในการนำนะคะ leader ต่างๆจะเป็นคนคล่องแคล่วฉับไวนะคะส่วนสี I นะคะ I ก็คือ inspiring นะคะก็คือคนที่โน้มน้าวเก่งในหนังสือจะแทนด้วยสีเหลืองนะคะก็สดใสร่าเริง active นะคะ active ในเชิงบวกเลยนะคะสี S นะคะ S ที่ว่าก็คือ stable นะคะ stable ก็คือความมั่นคงแทนด้วยสีเขียวนะคะเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ compromise เป็นหลักเลยนะคะแล้วก็สุดท้าย สี A นะคะก็คือสีน้ำเงินเป็นคนที่ช่างคิดช่างวิเคราะห์นะคะ analytical ก็จะเป็นคนที่เบสถึงเหตุและผลเป็นหลักนะคะก็จะดูมีระเบียบนิดนึงนะคะ type ทั้ง4สีนี้นะคะ คุณสามารถทำได้ผ่านตัวแบบทดสอบนะก็ใช้ keyword search เข้าไปเลยนะคะใน Google ก็จะเจอแบบทดสอบก็ไปลองทำกันได้แล้วก็ถ้าจะให้ดีลองแชร์กันกับเพื่อนนะคะว่าก็จะได้เข้าใจว่าเอ๊ะเพื่อนเป็นคนยังไงนะคะ ซึ่งเจ้าสีสีนี้ไม่ใช่หมายความว่าคุณ เป็นคนสีไหนแล้วก็จะเอนไปสีนั้นสีเดียวนะใน หนึ่งคนเนี่ยจะเป็นส่วนผสมของสีสีนี้แหละค่ะเช่นโจนี่สีเขียวเขียวจัดเลยนะคะ <laughs> สีรองลงมาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะอันดับ3ของโจก็จะเป็นสีเหลืองแล้วอันดับสุดท้ายของโจเป็นสีแดงซึ่งมันก็จะ mix กันผสมกันนะคะแล้วก็ในบางช่วงบางเวลาของเราเนี่ยpersonality บางเฉดของเราก็จะเข้มกว่าปกติเช่นแบบ เมื่อวานนี้มีน้องคนหนึ่งแชร์ให้ฟังว่าโจ้เล่าเรื่องนี้แล้วพอเขาไปทำงานเนี่ยเขาเจอเคสหนึ่งก็คือเวลาที่สื่อสารผ่านตัวอักษรเนี่ยเป็นคนที่เข้มมากเลยสีแดงแต่พอเจอตัวแล้วเอ้ยเขาเป็นคนร่าเริงเป็นคนสีเหลืองเลยเนอะพอเวลาประชุมแบบ face to face นี่แบบเหลืองมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นคนสดชื่นแต่ว่าณตอนเวลาที่สื่อสารผ่านตัวอักษรเนี่ยเราอ่านเขาได้ยากนะคะซึ่งอันนี้น่าสนใจเพราะว่าหนังสือเล่มนี้พูดว่าเราสามารถอ่านคนผ่านตัวอักษรได้ และเราสามารถที่จะ response ผ่านตัวอักษรได้แบ่งตามลักษณะแบ่งตาม type นั่นเองนะคะ Episode นี้เลยชวนคุณคุยอย่างนี้ค่ะว่างั้นเราลองมา handle การสื่อสารผ่านตัวอักษรโดยการประเมินบุคลิกของเขาโดยอ้างอิงจาก DISA กันดีไหมคะ นะคะอย่างเช่นคน type สีแดงนะคะที่เมื่อสักครู่โจ้เล่าให้ฟังคน type สีแดง type D นะคะ dominant เป็นคนที่ตอบสนองไวนะคะเน้นเป้าหมายเป็นหลักเวลาที่เขาส่งอีเมลนะคะอีเมลเขาก็จะสั้นกระชับนะคะไม่เยินเยอะเช่นนัดประชุมพรุ่งนี้ 11 โมงมาให้ตรงเวลาทุกคนเรื่องสำคัญ อันนี้นะใจความคือการนัดประชุม 11 โมงนะคน type D คนสีแดงนะจะมาแค่ประโยคเดียวเลยนัดประชุมพรุ่งนี้ 11 โมงมาให้ตรงเวลาทุกคนเรื่องสำคัญ แล้วก็อาจจะตรงลงชื่อท้ายว่าโจ้ จบเลย ตอบอีเมลคน type D คนสีแดงที่กระชับฉับไวขนาดนี้ควรตอบยังไงคะ ควรตอบให้ตรงประเด็นไปเลยนะคะ เขาเห็นแค่ประเด็น เขาจะกรองสิ่งอื่นทิ้งออกไปเลย แล้วเขาจะเฟ้นหาอยู่แต่ประเด็นของเขานะคะ ที่เขาต้องการสื่อสาร คุณก็ตอบกลับไปแค่ว่ารับทราบค่ะ หรือไม่สะดวกค่ะ เลื่อนเป็นเวลาอื่นได้ไหมอะไรเงี้ย เขาก็จะตอบกลับมามีแต่เนื้อ มีแต่ไม่มีน้ำเลยนะคะ กรองเรียบร้อยเลยนะคะ ทีนี้กับคนสีเหลืองบ้างล่ะ ก็คือคน type I นะคะ inspiring คน type I type inspiring เนี่ยเขาก็จะเน้นบรรยากาศเนอะสนุกสนานอารมณ์สดใส เวลาส่งอีเมล สมมุติว่าโจทย์เรื่องเดียวกันนะ นัดให้ทุกคนมาประชุมตอน 11 โมงพรุ่งนี้นะคะ คน type A สีเหลืองมาเลย ก็จะสดใสมากนะ เช่นแบบ โอ้ ประชุมพรุ่งนี้วันที่ 1 มิถุนา มันช่างดีจริงๆเลย วันที่ 1 มิถุนาแถม 11 โมง เลขสวยอย่างนี้ อย่าลืมซื้อหวยก่อนประชุมกันด้วยนะทุกคน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไปไกลมากเลย ก่อนที่จะตบท้ายว่า แต่อันนี้สำคัญนะ ทุกคนมาประชุมให้พร้อมเพรียงกัน เรานี่อ่านอีเมลนี้แล้วเป็นไงคะ สนุก สนุกแล้วกว่าเราจะจับใจความได้ว่า 1 มิถุนาเวลา 11 โมง ต้องมาประชุมสำคัญด้วย ต้องประชุมพร้อมกันทุกคน ไปไกลมาก เราอาจจะแวบไปซื้อหวยก่อน <laughs> ตามคำแนะนำของเขาใช่ไหมคะ เวลาเจออีเมลแบบนี้กับคนแบบนี้นะคะ ให้ enjoy กับเขาก่อน เพราะว่าสิ่งแรกที่เขามองหาคือความสนุก ซึ่งต่างจากคนสีแดงเมื่อกี้นะ เขามองหาใจความ แต่คนสีเหลืองมองหาความสนุก คุณก็ตอบเขาไปเลยบอกว่า กะว่าจะซื้อตอนสัก 11 โมงนั่นน่ะล่ะพี่ มันดูลุ้นดี <laughs> อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อาจจะตบท้ายว่าได้เลยครับ หรืออาจจะเริ่มต้นไปเลยก็ได้นะว่า โอเคค่ะ แล้วเจอกัน 11 โมง หนูจะซื้อเลขตามนั้น ถ้าหนูได้ตามนั้น หนูก็จะแบ่งให้พี่ 11% อะไรอย่างเงี้ยนะคะ enjoy ไปกับเขา แล้วเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าคบหา น่าพูดคุยด้วยนั่นเองนะคะ enjoy ไปกับเขา แต่อย่าลืมสรุปประเด็นให้เขาด้วยนะคะ ทีนี้มาคน type S บ้าง type S ก็คือ type stable นะคะ type ที่เข้ากับคนง่าย นี่ type ของโจ้เนี่ยชัดเจนนะคะ เน้นความสบายใจแล้วก็ขี้เกรงใจนะคะ เขาจะมองหาความสบายของคนรอบข้างก่อนตัวเอง ความสบายของคนรอบข้าง ถ้าเขาทำให้ทุกคนรอบตัวสบายใจได้ นั่นคือเขาฟิน <laughs> ถือว่าเขา ประกอบ mission สำเร็จใช่ไหมคะ ทีนี้อีเมลโจทย์เดียวกันเลยนะ 11 โมงประชุมกันวันที่ 1 มิถุนา คนสีเขียวก็จะมาปุ๊บเลยนะคะ พรุ่งนี้เวลา 11 โมงนะคะ ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ทุกคนเข้าประชุม มีเรื่องสำคัญนะคะ พี่เก่งมีเรื่องสำคัญอยากจะประกาศ แต่ถ้าใครไม่สะดวกรบกวน reply อีเมลกลับภายใน 11 โมงนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ reschedule หรือว่าจัดช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อไป เนี่ย นี่ส่งมาทั้งเอกลักษณ์และปัญหาพร้อมกันเลยนะคะ คนสีเขียวเป็นอย่างนี้ก็คือ compromise บางทีมันดูเหมือน เอ๊ะ สรุปแล้วนี่ 11 โมงพรุ่งนี้เราจะได้ประชุมไหมเนี่ย หรือว่าเราต้องรอ พี่โจ้สรุปมาอีกทีว่าทุกคนว่างพร้อมกัน เราถึงจะได้ไปประชุม เพราะพี่โจ้บอกว่าถ้าใครไม่พร้อมก็บอกได้อะไรเงี้ย เนี่ยก็จะเยินเยอะนิดนึง เรานะคะ ตอบกลับไปเนี่ย เราจะต้องบอกความสบายใจกลับไปก่อน ความสบายใจของเขานั่นก็คือเราอะว่างไหม เรารีบตอบไปเลย ว่างค่ะ ว่างค่ะ 11 โมงเดี๋ยวเจอกันนะคะ แค่นี้ หรือบางทีถ้าอยากจะทำให้ เขาเข้มแข็งมั่นใจมากยิ่งขึ้น ก็บอกว่า 11 โมงเป็นเวลาที่ดีเลยค่ะ พร้อมเสมอ คิดว่าทุกคนอาจน่าจะพร้อมด้วยเช่นกัน อย่างเงี้ยสื่อสารกับคนสีเขียวใช่ไหมคะ นะ ต่อมาคนสีสุดท้ายนะคะ ก็คือสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินอันนี้ก็คือ type A นะคะ type A เป็น type ของ analytical คิดวิเคราะห์ทุกอย่างต้องถูกต้องมีเหตุมีผลเสมอนะคะ ประเด็น เช่นบอกว่าพรุ่งนี้ 11 โมงวันที่ 1 นัดเจอกันนะคะ อีเมลของคนสีน้ำเงินนะคะ จะบอกเหตุและผลชัดเจนแน่นเลย พรุ่งนี้ 11 โมง พี่เก่งขอนัดประชุมเรื่องแนวทางการทำงานช่วง work from home กรุณาตอบกลับเพื่อยืนยันการร่วมประชุม เป็นไงคะ รัดกุม ไม่มีออปชันให้เลือก <laughs> เหตุและผลมาเต็ม แต่เราเข้าใจเขาเนอะ ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องสำคัญแฮะนะ ชัดเจนเลยพรุ่งนี้เวลา 11 โมง พี่เก่งขอนัดประชุม รู้ด้วยว่ามีหัวข้อมาด้วยซึ่งต่างจากคนอื่นๆ ที่อาจจะไม่ได้บอกหัวข้อมาชัดเจนเนอะแนวทางการทำงานช่วง work from home เราก็บอกให้เรียบร้อยเลยว่ากรุณาตอบกลับเพื่อยืนยันการประชุม ดูไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่ <laughs> เราต้องมา แต่เราก็ willing เนอะเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะด่วนจริงแฮะ และเราก็จะตอบกลับ ตัวอีเมลนั้นพร้อมเพรียงกันทุกคนนะคะ ดังนั้นก็พอจะได้ไกด์นะคะว่า ทั้ง 4 type นะคะ personality หรือว่าโทนในการพูดคุยกับคนในแต่ละประเภท เราควรจะพูดคุยกับเขาอย่างไรนะคะ ทีนี้น่าสนใจว่าโจ้ก็ไปค้นเพิ่มนะคะ อันนี้มันก็เป็นวิธีการสื่อสารผ่านอีเมล ซึ่งโจ้คิดว่ามันก็พอที่จะใช้ apply กับการตอบ messaging หรือว่าการตอบข้อความผ่านโปรแกรมสื่อสารทั่วไปด้วยใช่ไหมคะ นี้โจ้ก็เลยไปค้นเพิ่มเลยเจอนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Facebook นะก็ให้ความสำคัญนะคะกับเรื่องการสื่อสารผ่านตัวอักษรด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะ Facebook เองก็มีโปรแกรม Messaging ใช่ไหมคะ เขาเลยไปทำการวิจัยร่วมกันกับสถาบันแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เผยแพร่ออกมาเป็นคลิปเลยนะคะ ถ้าคุณไป search ชื่อนี้ก็ยังจะเจออยู่ใน Facebook นะคะ ก็คือ The Art of Digital Messaging with Messenger from Facebook นะคะ ซึ่งพูดถึงข้อควรระวังในการสื่อสารผ่านข้อความสั้นให้ด้วยนะคะ ซึ่งเหล่านี้นะเขามีประมาณเป็น 10 ข้อเลยนะคะ แต่โจ้รวบมาให้คุณเฉพาะประเด็นที่น่าสนใจประมาณ 5 ประเด็นนะคะไหนลองมาฟังกันดูเผื่อว่าจะเอาไป mix เป็น combination กับการสื่อสารผ่าน type ของแต่ละคนด้วยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ Facebook บอกว่าระวังเรื่องการสื่ออารมณ์และความหมายนะคะ ในประโยคนี้มี 2 เรื่องเลยนะ ก็คืออารมณ์และความหมายนะคะ ในเรื่องของอารมณ์นะคะพยายาม หลีกเลี่ยง การพูด ประชดประชันกระแนะกระแหนนะคะการใช้คำต่างๆนะคะที่อาจจะสื่อเรื่องของอารมณ์ไป อันนี้ในระดับของคนไทยนี่อาจจะยากเลยเนอะอย่างของต่างชาติอย่างของการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยการใช้ capital letter ทั้งหมด อาจจะดูเหมือนการตะโกนการเน้นเสียงใช่ไหมยิ่งใส่เครื่องหมายตกใจไปด้วยนี่แบบตะโกน3เท่าอะไรเงี้ยเหมือนแบบ urgent ใช่ไหม urgent urgent แบบพิมพ์เล็กก็แบบนึง urgent นะโอเค urgent urgent แบบ capital urgent ใส่ตัว เครื่องหมายตกใจไป3อันนี้แบบแทบจะหงายหลังตกเก้าอี้ไปเลยใช่ไหมคะแต่อย่างภาษาไทยก็อาจจะมีหลายเลเวลเช่นแบบ ค่ะครับนะกับจ้าจ๊ะจ๋าอะไรเงี้ยก็คนละแบบเลย อันนี้ก็ระดับอารมณ์นะคะ กับ 2 ความหมายนะคะ ในข้อนี้ความหมายเนี่ยก็ต้องเช็คให้แน่ใจว่าพิมพ์ถูกเนาะ อย่างบางทีอย่างคำว่าขอบคุณค่ะนี่เป็น <laughs> legendary ของหลายๆออฟฟิศนะขอบคุณค่ะแล้วไปพิมพ์เป็นชอบคุณค่ะว่าขอไข่กับชอช้างอยู่ใกล้กันนี่ก็เป็นโจ๊กกันไปนะก็ต้อง ระมัดระวังให้ดีในข้อแรกก็คือระวังเรื่องการสื่ออารมณ์และความหมายนะคะเช็คให้แน่ใจว่าประโยคที่คุณส่งไปเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของการส่อเสียดนะคะแล้วก็พิมพ์ข้อความได้ถูกต้องดีนะคะ ต่อมาข้อ2นะคะการสื่อสารผ่านข้อความสั้นนะคะควรจะกระชับแต่ไม่ห้วนนะคะอย่าส่งแค่บางท่อนของข้อความหรือบางท่อนของ คำนั้นไปนะ กระชับแต่ไม่ห้วนโจ้ยกตัวอย่างคำนี้ดีกว่าที่เรามักจะพิมพ์กันโอเคใช่ไหมโอเคนี่คือถ้าพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ดูไม่มีอะไรก็พิมพ์โอเคไปแต่บางทีเราพิมพ์ภาษาไทยใช่ไหมโอเคก็พิมพ์เคอะไรอย่างงี้ไปใช่ไหมโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะคะคือบางครั้งเนี่ยที่มันห้วนเนี่ยมันมีอยู่2อย่างหนึ่งก็คือคุณกำลังยุ่งจริงๆคุณ ไม่สะดวกที่จะตอบแต่คุณเร่งตอบไปก่อนนะคะคุณถ้าพิมพ์แบบนั้นไปบางครั้งเนี่ยปลายทางเขาไม่รู้ว่าคุณกำลังยุ่งอยู่นะคะเขาก็จะรู้สึกว่าคุณไม่ใส่ใจเนอะหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ก็อยากจะตอบไปเลยเหมือนกันเพราะรู้สึกว่านานแล้วหรือว่าก็อยากจะตอบไปเลยเหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็น urgent อะไรมากแต่ไม่อยากทิ้งไว้นานคุณลองเลือกเป็นส่งอีโมจิส่งสติกเกอร์ไปแทนก็ได้นะคะเช่นแบบสติกเกอร์ที่แบบโอเคหรืออะไรเงี้ยก็ว่าไปแต่ถ้าสมมติคุณไม่อยากจะห้วนแบบนั้นเนอะอยากจะกลับมาตอบดีๆแต่คุณก็เกรงใจเหมือนกันคุณลองเสียเวลาแค่ประโยคเดียวเลยนะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวติดธุระเดี๋ยวกลับมาตอบนะคะหรืออะไรเงี้ยก็ว่าไปนะคะก็คือข้อ2กระชับแต่ไม่ห้วนนะคะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ รวบใจความสำคัญให้จบในข้อความเดียวนะคะ จริงๆการแชทมันก็พูดลำบากเนอะบางทีมันก็สนุกอะกับการพิมพ์แล้วก็ enter 555 แล้วก็ enter ไปอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ อันนั้นเจ้าว่าไม่ซีเรียสเนอะเรื่องของการหัวเราะแล้ว enter ไปก่อนอะไรเงี้ย แต่เรื่องที่อาจจะมีประเด็นตรงนี้ก็คือการพิมพ์ประโยคเนอะอย่างบางทีบอกว่า เรื่องนี้น่าสนใจ เสร็จแล้วคุณก็ enter ไปก่อน ประเด็นที่ว่าก็คือ แล้วคุณก็ enter ไปอีก การสื่อสารที่น่าสน การสื่อสารที่สำคัญ การสื่อสารไม่ผิดเพี้ยนควรจะเป็นอย่างไร เนี่ย3ประโยคกว่าจะได้คำว่าการสื่อสารที่ไม่ผิดเพี้ยนควรจะเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ ซึ่งบางทีถ้าในห้องแชทนั้นนะมันมีคนที่มากกว่าแค่คน2คนนะ มันเป็นกรุ๊ปเนี่ย บางทีเพื่อนที่อยู่ในห้องอาจจะพิมพ์แทรกมา เรื่องนี้น่าสนใจ น่าสนใจจริงๆนะ แล้วเป็นยังไงล่ะ <laughs> แล้วก็จะพิมพ์มาเรื่อยเลยนะคะ กว่าจะเข้าถึงประเด็นของคุณเนี่ย บางทีมันไหลไปไกลมากแล้วนะคะ ดังนั้นควรจะรวบรวมใจความสำคัญ แล้วก็พิมพ์ให้จบในบรรทัดหรือว่าในประโยคเดียวนะคะ เพื่อที่คนจะได้ จับใจความได้แล้วก็ไม่สับสนนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ 4 ค่ะ คิดก่อนแชร์นะคะ คิดก่อนแชร์นี่อันนี้น่าจะเน้นสำคัญเลยนะสำหรับเวลาที่เราได้ข้อความหรือว่าได้ภาพนะคะ ที่เป็นการส่งต่อๆกันมา ไม่แน่นะเราถ้าไม่เลือกไม่คัดดีๆก่อนที่จะแชร์นะคะ คุณอาจจะกลายเป็นต้นตอของ fake news ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนะ รู้ที่มา เพราะคนอาจจะเอาไปส่งต่อแล้วก็เป็นความเข้าใจผิดเป็นวงกว้างก็ได้นะคะ ต่อมาข้อ 5 ค่ะ ตอบช้าแต่ตอบนะ <laughs> คือหลายๆคนน่าจะเป็นคล้ายๆกันโจ้ก็เป็นเห็นแบชแล้วอยากจะเคลียร์นะคะ ข้อความขึ้นมา4ข้อความอยากจะเข้าไปอ่านแล้วเข้าไปเคลียร์เลย แต่ปรากฏว่าไอ้เจ้าแบชที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากหลายแชทนะคะ หลายคน ถ้าเข้าไปแล้วไม่ตอบมันก็จะขึ้นเป็นแค่ read เฉยๆเนาะ เราไม่ตอบเนี่ยมันก็จะดูว่าเราไม่สนใจเนาะ บางทีเข้าไปตอบแล้วกะว่า เอ้ยเข้าไปอ่านก่อน แล้วเดี๋ยวว่างจะกลับมาตอบแต่ลืมยาวเลยนะคะ มันก็จะกลายเป็นส่งข้อความไปหายไลน์ก็ไม่ตอบ เศร้านะคะ ปลายทางก็จะรู้สึกเหมือนเราไม่ใส่ใจหรือว่าเรื่องที่เขาพูดมามันไม่ดีหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า ถ้ายังไม่สะดวกตอบอย่าเพิ่งกดอ่าน ท่องไว้อย่างนี้ ถ้ายังไม่สะดวกตอบอย่าเพิ่งกดอ่าน ถ้าอ่านก็คือเป็นตอนที่เราสะดวกตอบแล้วนะคะ ตอบช้า ตอบช้าแต่ตอบนะ ก็คือตอบช้าแต่เมื่อไหร่ที่อ่านมั่นใจได้เลยว่า read แล้วจะตอบทันทีนะคะ read แล้ว reply นะ ข้อสุดท้ายค่ะก็คือข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 นี่แถมแล้วกันเนอะ จริงๆบอกว่ามี 5 ข้อ ข้อ 6 นี่คือ leave ยังไงให้ love นะคะ คือในกรุ๊ปเคยไหม กรุ๊ป ไลน์หมู่บ้านเนาะหรือกรุ๊ปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพออยู่ไปสักพักเนี่ย ก็เริ่มจะเข้าใจแล้วว่าโทนของการพูดคุยมันไม่ใช่โทนที่เราต้องการ เรื่องเนื้อหาต่างๆในกรุ๊ปไม่ใช่เรื่องที่เราต้องการนะคะ เรา leave ได้นะ leave แบบไม่ขุ่นข้องหมองใจเนาะเราก็อาจจะบอกได้ว่า ช่วงนี้อาจจะมีธุระนะคะเราก็อาจจะไม่สะดวกตอบบ่อยๆเนาะก็เอาเป็นว่าขอ leave group นะคะหรือว่า คิดว่าอาจจะไม่เหมาะหรืออะไรก็ว่าไปนะก็ leave ไปเราอาจจะเจอคนเหล่านี้ได้ในกลุ่มสนทนาอื่นๆนะคะหรือบางคนเลือกจะ leave ตอนไหนไหมเลือกจะ leave ตอนแบบตอนที่ไม่มีใครคุยกันตอนดึกๆอ่ะเหมือน leave ไปแล้วก็จะได้ไม่ขุ่นข้องหมองใจก็ลองดูนะคะว่าจะ leave ยังไงให้ไม่เจ็บช้ำน้ำใจแต่ว่าคุณ leave ได้ดีกว่า ผลสุดท้ายคุณมีไว้แล้วคุณก็ไม่ได้ชอบโทนการสื่อสารกลุ่มนี้นะคะอยู่ไปก็ toxic เปล่าๆนะคุณก็ leave ได้เมื่อคุณ ไม่สบายใจหรือว่ารู้สึกว่ากลุ่มนี้ของการสื่อสารไม่ได้เหมาะกับคุณนะคะเอาล่ะครบถ้วนนะคะ episode นี้นะคะเคล็ดลับการสื่อสารผ่านตัวอักษรนะคะต้องขอบคุณ Cigna ประกันภัยอีกครั้งนะคะที่สนับสนุน episode นี้นะคะ Cigna ประกันภัยร่วมสนับสนุนการสร้าง Forward Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะจนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้ากับ The Organice นะคะโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB72 และ Creative Talk ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ